สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทในช่วงของ Blues Today ครับ ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันได้นะครับ ก็แน่นอนยังตามติดเรื่องราวของเลียมโรซิเนีย เรื่องราวของโค้ชคนใหม่ของเชลซีมาดูกันว่าจะเป็นใครที่จะเข้ามาแทนมาเรสกานะครับ ก็เดี๋ยวติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับ เดี๋ยวกิจกรรมในปีหน้าเนี่ยนะก็คือในปีนี้แหละนะครับ มีแน่นอนสำหรับนั่งเชียร์ฟุตบอลแบบเหมือนติดขอบสนามนะครับ แฟนๆเชลซีก็เตรียมตัวรอได้เลยนะฮะกับอีเวนต์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนะครับอ่ะไปว่าถึงข่าวของเลียมโรซิเนีย ใครที่อัปเดตผ่านเพจของปาล์มสามบาทห้าบาทไปแล้วเนี่ยก็สามารถฟังทางนี้ได้อีกรอบ ทาง ฟลอเรนเพเทนเบิร์กครับสื่อชื่อดังก็รายงานบอกว่าการเจรจาระหว่างเลียมโรซิเนียกับเชลซีเนี่ยมีความคืบหน้าไปมาก หากไม่มีอะไรพลิกผันแบบไม่คาดคิดนะครับกุนซือวัย สี่สิบเอ็ด ปีรายนี้จะเข้ารับตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่ของทางเชลซี ขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโน่ก็รายงานว่าเชลซีมีความเชื่อมั่นอย่างมากในตัวเลียมโรซิเนียครับหลังจากทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับสตราบูกโดยเฉพาะการให้โอกาสและพัฒนานักเตะอายุน้อยครับซึ่งสอดคล้องกับแนวทางของสโมสรอย่างชัดเจนและถูกมองว่าเป็นกุนซือที่เหมาะสมอย่างยิ่งกับโปรเจกต์ระยะยาวของเชลซี ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานบอกว่าความสัมพันธ์ของเลียมโรซิเนียกับผู้บริหารระดับสูงบางรายของเชลซีเนี่ยไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นจากการทำงานร่วมกันในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมาเท่านั้นแต่ยังมีรากฐานที่ลึกกว่านั้นครับโดยโรซิเนียเนี่ยเคยรู้จักกับพอลวินสแตนลีย์มาตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นนักเตะของไบรตันเมื่อกว่า สิบห้า ปีก่อนนะครับโอ้โห สิบห้า ปีที่แล้วรู้จักกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเป็นใจไปหมดครับไม่น่าพลิกและสำหรับทางด้านของเรียมโรซิเนียนะขณะที่ เดียเลติกครับรายงานบอกว่าโรมันอับราโมวิชเนี่ยเคยหมกมุ่นอยู่กับถ้วยแชมป์มากเกินไปจนละเลยปัจจัยอื่นๆซึ่งกลายเป็นปัญหาเมื่อถึงจุดที่ต้องสร้างรากฐานเพื่อความยิ่งใหญ่ในระยะยาวแบบที่แมนซิตี้ทำได้สำเร็จในทางตรงกันข้ามครับบลูโคดูเหมือนจะหมกมุ่นกับการซื้อขายนักเตะมากเกินไปเช่นกันราวกับว่านโยบายการเสริมทัพไม่ใช่เครื่องมือเพื่อไปสู่ความสำเร็จแต่กลายเป็นเป้าหมายเพื่อตัวมันเองไปแล้ว ขณะเดียวกันสื่อก็รายงานว่าเรื่องนี้มองได้สองมุมนะครับแต่มันแทบจะไม่ส่งผลดีเลยต่อโปรเจกต์ประหลาดของเชลซีในครั้งนี้ซึ่งในมุมมองของผู้บริหารระดับสูงของสโมสรเนี่ยพวกเขาเชื่อว่ามาเรสกาต้องการย้ายออกไปเองและไม่ใช่ความรู้ เพราะและไม่ใช่เพราะเขารู้ตัวว่ากำลังจะโดนปลดแต่เป็นเพราะทางสโมสรรู้สึกว่าใจของเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเนื่องจากเขาสนใจ ในโอกาสคุมทีมอื่นที่อาจจะเปิดกว้างขึ้น นอกจากนี้ครับก็มีรายงานบอกว่าระยะเวลาในการคุมทีมของมาเรสกานั้นยาวนานกว่าที่หลายคนคาดคิด มันนานกว่าโปเชติโน่นานกว่าพอตเตอร์และนานกว่าทูเคิลในช่วงยุคของบลูโคอย่างแน่นอนแต่มันก็ยังจบลงด้วยการเป็นอีกหนึ่งการแต่งตั้งผู้จัดการทีมที่ล้มเหลวภายในเวลาไม่ถึงสิบแปดเดือนนะสโมสรที่เหล่านักเตะผู้อำนวยการกีฬาได้รับสัญญาที่ยาวนานจนน่าตกใจแต่ตัวกุนซือกลับถูกมองว่าเป็นเพียงของใช้แล้วทิ้งเท่านั้นนะครับโอ้วันนี้โดนใจมากๆนะครับขณะที่ อาร์ เอ็ม ซี Sport ครับสื่อในฝรั่งเศสครับก็บอกว่าตามรายงานจากสื่อฝรั่งเศสระบุว่าโปรไฟล์ของออตมานมาอัมมาครับกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีของวัตฟอร์ดกำลังเป็นที่ถูกใจอย่างมากของบลูโคกลุ่มเจ้าของชาวอเมริกันของทั้งเชลซีและสตาร์บุกการเจรจามีแนวโน้มจะเร่งตัวขึ้นในช่วงไม่กี่วันข้างหน้าหลังจากมาอัมมาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจงยกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของศึกฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับก็ยังเหมือนเดิมฮะขยันหาเด็กไปเรื่อยแท็บเด็กไปเรื่อยนะฮะสโมสรนี้ผมตั้งฉายานะเชลซีพจน์อานนท์นะฮะโอ้โหชอบมากนะครับ ขณะเดียวกันคาร์ตันโคครับออกมาสัมภาษณ์พูดถึงความเห็นต่อการดึงแฟรงค์แลมพาร์ดกลับมาทุมคุมทีมเชลซีนะครับ เขาบอกว่าผมชอบแลมพาร์ดนะครับในการเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมของเชลซีเหตุผลคือเขารู้จักสโมสรแห่งนี้จากข้างในทั้งหมดเขาเข้าใจวัฒนธรรมของทีมครับและพูดตรงๆครับเขาไม่ได้ทำผลงานแย่เลยในการคุมทีมครั้งแรกลองนึกดูสิถ้าได้รับการสนับสนุนอย่างแท้จริงจะเป็นอย่างไรแต่ก็มีอีกประเด็นครับถ้าเขาเข้ามาเนี่ยบอร์ดจะไปสั่งเขาว่าต้องทำอะไรไม่ได้และนั่นคือสิ่งที่ไม่มีใครในกลุ่มผู้บริหารต้องการ ขณะเดียวกันเจสันคันดี้นะครับอดีตผู้เล่นของเชลซีก็ออกมาแนะนำให้ดึงตัวกลาสเนอร์มาคุมทีมเขาบอกโอลิเวอร์กลาสเนอร์คือคนที่ผมเลือกครับเพื่อมาแทนมาเรสกานั่นคือคนที่ผมจะเลือกเขาพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมเชลซีจะไม่ออกไปดึงผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดแบบมีชื่อจริงๆตัวอย่างเช่นเราจะไม่มีทางได้คนอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลาถ้ามองจากสิ่งที่กลาสเนอร์ทำกับพาเลสทั้งเส้นทางที่เขาพาทีมไปรวมไปถึงจุดที่พวกเขาเคยอยู่มาก่อนนะครับแต่อย่างที่บอกครับในดีลของโอลิเวอร์กลาสเนอร์เนี่ยจบไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ปฏิเสธเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่กลาสเนอร์จะมาทำเชลซีย้ำนะฮะพวกกลาสเนอร์ฟาเบกาสซีดานเจเกนคล็อปพวกนี้แฟนเชลซีต้องไม่ลืมนะฮะอย่าไปเพ้อเจ้อนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่เคยมีข่าวกับเชลซีอย่างฟรานเชสโกฟาริโอลีก็ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีครับเขาบอกว่าผมจะอยู่กับ เอฟ ซี ปอร์โต้ต่อไปอย่างแน่นอนไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยและไม่เคยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับผมการลาออกกลางคันไม่เคยเป็นประเด็นครับผมทุ่มเทให้กับสโมสรอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โอกาสจะเกิดขึ้นยากนะทางฟาริโอลีเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยออกมาปฏิเสธเองนะครับที่เหลือก็มีบทสัมภาษณ์ของแอชลีย์โคครับออกมาพูดถึงบอกว่า ผลงานของผมในคืนนั้นนะครับในเกมที่เจอกับบาเยิร์นเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดของผมในชุดเชลซีเคียงข้างกับกองหลังคนอื่นๆและก็ปีเตอร์เช็คด้วยการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเป็นครั้งแรกในสนามของบาเยิร์นหลังจากไล่ล่ามาอย่างยาวนานยากที่จะบรรยายครับการได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนนักเตะชั้นยอดและทำความสำเร็จร่วมกับเพื่อนร่วมทีมผมได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งพิเศษที่ค่อนข้างเหลือเชื่อมากๆที่เหลือก็ดูแล้วยังอาจจะไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวแวะเวียนไปที่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะฮะที่ตอนนี้ตลาดซื้อขายเปิดอยู่แล้วอย่าลืมนะฮะอาร์สครับสื่อชื่อดังในสเปนครับรายงานว่าเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังพิจารณาตัวเลือกกองกลางหลายคนครับมีชื่อของวิตินยาเอนโซ เฟอร์นันเดสอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อดัมวอร์ตันอยู่ในเป้าหมายอย่างไรก็ตามครับคีสมิธครับนักเตะดาวรุ่ง จากการเล่นในฟุตบอลยูฟ่ายูทลีกที่เคยเรียกว่าแมวมองส่งไปดูฝีเท้านักเตะรายนี้ในปี สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เนี่ยก็ทำให้มาดริดให้ความสนใจแต่ว่าคาดการณ์ว่าจะมีการแข่งขันกับในอีกหลายๆสโมสรนะครับอันนี้เป็นรายงานจากอาร์สสื่อชื่อดังจากสเปนนะครับที่เหลืออื่นๆนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คให้ว่า มีอะไรเพิ่มเติมบ้างแต่ว่าข่าวซื้อขายก็อาจจะค่อนข้างจะเงียบหน่อยนะอ่ะมี เอ่อเพิ่มเติมนะครับก็ ล่าสุดนี่ โอ้อาร์เซนอลก็แซงตอนที่ผมอัปเดตข่าวเนี่ยอาร์เซนอลก็ผลงานยอดเยี่ยมนะครับแหมเจอกับบอร์นมัธนะฮะก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับทางอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของเลียมโรซิเนียครับหลังจากจบเกมที่สตาร์บุกเสมอในเกมนัดล่าสุดหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโดยเลียมโรซิเนียเนี่ยออกมาบอกว่าการพูดคุยเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรเป็นรูปธรรมครับเป็นเพียงแค่การพูดคุยเท่านั้นอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องปล่อยให้มันเกิดขึ้นนะครับสตาร์บุกเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยม เป็นเมืองที่สวยงามมากผู้คนก็น่ารักครับเป็นสโมสรที่ ผมรักทุกอย่างที่นี่นะครับนักเตะทุกคนก็ยอดเยี่ยมมากผมมองว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรแห่งนี้ผมไม่รู้ว่านี่จะเป็นเกมสุดท้ายของผมหรือเปล่าในชีวิตเราเนี่ยไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่ยังแทงกั๊กเหมือนเดิมนะสำหรับทางเลียมโรซิเนียครับ น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของปาล์มสามบาทห้าบาทครับขอบคุณมากๆเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ